สวัสดีจ้า ช่องนู๋เอ๋ Channel มันจะพามากินตำบักหุ่งเหิ่มพี่น้อง กินกับข้าวปุ้น อันนี้จะเป็นข้าวปุ้นแห้งเด้อจ้าพี่น้องจ้า จะเป็นข้าวปุ้นแห้งเส้นน้อยน้อยพี่น้อง เอมัก เอเอาไปลวกเด้อจ้า เอก็จะมีส้มผักเด้อจ้า ส้มผักเหลือพี่น้องจ้า เอกินแบบถ่ายอีกคลิปนึงแล้วจ้า เอก็เลยเหลือมากินคิดอยากจ้า นี่คือเอคั้นเองเด้อจ้า จะเป็นส้มผักหอมเด้อจ้าพี่น้องจ้า แล้วก็มีลวกหมูสามชั้นเด้อจ้าพี่น้องจ้า อันนี้จะเป็นเมนูเคลียร์ตู้เย็นเด้อจ้าพี่น้องจ้า พอดีล้างตู้เย็นมีหยังในตู้เย็นก็จับจับจับมาเฮ็ดกินเด้อจ้าพี่น้องจ้า โอ้ มาเด้อจ้าพี่น้องจ้า อันนี้คือกินข้าวเช้าไปแล้ว ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงพี่น้อง เป็นจั่งใดคิดอยากส้มตำ มีบักหุ่งเหิ่มเหลืออยู่ครึ่งหน่วยพี่น้องจ้า ด้วยความที่ล้างตู้เย็น บักหุ่งเหิ่มเหลืออยู่ครึ่งหน่วย เอ้า เอาไว้ก็ย้านมันสุกพี่น้องจ้า คิดอยากตำบักหุ่งเหิ่มกินไปละครึ่งหน่วย แบบแซ่บเด้พี่น้อง มันหวานพี่น้อง ตำบักหุ่งเหิ่มคือว่าตำบ่ต้องใส่น้ำตาลหลายพี่น้อง ใส่น้ำตาลหน่อยนึง มันมีความหวานของบักหุ่งเหิ่มแล้วจ้า สีสันแบบสวยงามมาก เอก็สิบ่ใส่บักนาวเด้อจ้าพี่น้องจ้า สิใส่น้ำบักขามเปียกเด้อจ้าพี่น้องจ้า ตำบักหุ่งเหิ่มอันนี้คือเอจะใส่ถั่วลิสงคั่ว เอก็สิใส่เป็นบักเขือม่วงนำจ้าพี่น้องจ้า กินตอนเช้าๆพี่น้อง มื้อนี้ถามว่าหนาวบ่ บ่จ้ะ บ่หนาวปานใด คือว่าอากาศดีมากพี่น้องจ๋า มื้อนี้อากาศแบบว่าจั่งใดอะ พอดีเลยพี่น้องจ๋า บ่ร้อนบ่หนาว อุณหภูมิแบบว่าพอดีพี่น้อง กินหยังก็แซ่บพี่น้องจ๋า หนาวหลายกินหยังบ่แซ่บจ้ะพี่น้อง อันนี้คือแบบบรรยากาศแบบว่าดี แดดก็ออกแฮงเด้พี่น้อง แต่ว่าบ่ร้อนพี่น้องจ๋า มาจ้า มากินเมนูแซ่บๆนำกันเด้อจ้าพี่น้องจ๋า เดี๋ยวมื้ออื่นก็สิได้กลับเพชรบูรณ์แล้วจ้าพี่น้องจ๋า อันนี้ก็สิไปกินอยู่เพชรบูรณ์เนาะ <laughs> มื้ออื่นเนาะพี่น้องเนาะ ก็ไปเป็นเมนูแซ่บๆ มื้ออื่นก็สิเดินทางแล้วจ้าพี่น้องจ๋า มื้อนี้ก็เฮ็ดงานมื้อสุดท้ายแล้วจ้าพี่น้องจ๋า ไอ้จะเข้าปีใหม่แล้วเด้อจ้าพี่น้องจ๋า เอก็ขอให้ทุกช่องทุกคนเฮงๆรวยๆทุกช่องปังๆเด้อจ้า ยอดเหรียญขอให้วิ่งดีๆทุกช่องเด้อจ้าพี่น้องจ๋า อวยพรปีใหม่ล่วงหน้าเนาะ ขอให้พี่ให้น้องสุขสมหวังทุกคนเด้อจ้าพี่น้องจ๋า เอขอขอบคุณทุกคนที่คอยแบบว่าให้กำลังใจ คอยคอมเมนต์ คอยติ <coughs> คอยติชม คอยแนะนำเอ อันใดผิดเอก็ไปปรับปรุงแก้ไขเนาะ ตามที่พี่น้องแนะนำเนาะพี่น้องเนาะ เอขอบคุณหลายๆเด้อจ้า สำหรับทุกๆกำลังใจที่มอบให้ <coughs> ให้เอมาตลอดทั้งปีเด้อจ้า โอ้ยพี่น้อง ไอจ้ะ คันคอบ่หายเดือนกว่าแล้วพี่น้องจ๋า ซื้อยามากินก็บ่หาย อากาศเปลี่ยนแปลง เป็นแบบภูมิแพ้พี่น้อง แพ้อากาศ แบบคล้ายๆว่า อากาศหนาวมาปุ๊บกลับเป็นเลยจ้ะพี่น้องจ๋า มาจ้ะ เฮามากินเมนูแซ่บๆนำกันเด้อจ้าพี่น้องเอ้ย เอิ้นพี่น้องอีกแล้วเนาะ เอก็อยากให้พี่ให้น้องมานั่งกินกับเอเด้อจ้าพี่น้องจ๋า กินของแซ่บก็อยากให้ทุกคนมากินนำจ้า จะได้แบบว่าแซ่บๆนัวๆนำกันเด้อจ้าพี่น้องจ๋า ใส่น้ำปลาร้าหอมๆเด้อจ้าพี่น้องจ๋า อันนี้ก็สิบ่ได้กินข้าวปุ้นสด คิดอยากข้าวปุ้นแห้งจ้ะพี่น้องจ๋า ข้าวปุ้นแห้งมันสิดีอย่างหนึ่งเด้อพี่น้อง เฮามีติดบ้านไว้ก็ดีเด้ คือแบบเฮาอยากกินตอนใดเฮาก็มาลวกกิน แต่ว่าข้าวปุ้นสดนี่ซื้อมา กินให้เบิดเลยจ้ะ บางเที่ยข้ามคืนจั่งซี้บ่ได้จ้ะ เสีย เน่า เอาใส่ตู้เย็นก็บ่แซ่บ แข็งจ้ะพี่น้อง ถ้าเป็นข้าวปุ้นแห้งจั่งซี้ เฮาอยากกินตอนใดมาลวกกิน ลวกเสร็จเฮาก็ไปแช่น้ำเปล่าเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า แช่น้ำให้เย็นพี่น้องจ๋า แล้วเฮาก็มาจับกีบจับหยัง โอ้ คือข้าวปุ้นสดนี่จ้ะพี่น้องจ๋า แซ่บคักจ้ะพี่น้องเอ้ย มาเด้อจ้า มากินนำเออีกรอบเนาะพี่น้องเนาะ เอก็เอิ้นพี่เอิ้นน้องอีกแล้ว มื้อนี้แดดดีดีจ้ะพี่น้องเห็นบ่ ธรรมชาติแบบว่าสวยงามมากเลยจ้ะ แบบแบ็คกราวด์พี่น้อง ต้นไม้ข้างหลังพี่น้องสวยงาม ด้วยแสงพระอาทิตย์พี่น้องส่องลงมาพอดี ส่องลงมาแบบข้างหน้าเออะพี่น้อง เทิงหัวเอ ทิศตะวันออกนะ เอิ้นทิศตะวันออก ส่องลงมาสาดแสงลงมา พอดีกับต้นไม้พี่น้องจ๋า เบิ่งจ้ะ สวยงามมาก วิวพี่น้องจ๋า โอ้โห แบ็คกราวด์มื้อนี้สุดยอดอีหลีพี่น้องจ๋า บรรยากาศธรรมชาติสุดยอด กะสิได้อิ่มแล้วเด้อจ้าพี่น้องจ๋า เดี๋ยวท้ายคลิปนี้เอฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เด้อจ้า สวัสดีจ้า